สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคู่ทุกคนบ่ว่าสิเป็นเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าของแนนจ้า มาในนามช่องของแม่น้องอันดาพากินพาเที่ยวเด้อพี่น้อง ฝากช่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องทุกผู้ทุกคนแน่เด้อจ้า มามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พามากินยำขนมจีนแซ่บๆด้วยกันค่ะ รักษาสุขภาพพี่น้อง ยำขนมจีนเพื่อสุขภาพ มีไข่ต้ม มีแครอทลวกแล้วค่ะ แครอทต้มมาแล้ว แล้วก็มีผักสดค่ะ ยำขนมจีนปลาทูแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง หน้าตาก็สิประมาณนี้ละจ้า ภาพบ่ชัดปานใดมื้อนี้คือฝนสิตกอีกแล้วพี่น้อง ค่ำๆมา หน้าตาก็สิประมาณนี้จ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ให้แนนแหน่เด้อจ้า มาค่ะ ลงมือกันเลยพี่น้อง ค่ะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่าง ยำขนมจีนปลาทูแซ่บๆค่ะ หน้าตาก็สิประมาณนี้มากินด้วยกันพี่น้อง มาค่ะ ว้าว ทำเองแซ่บเองพี่น้อง ทำเองแซ่บเองจ้า แม่ค้าเก่าพี่น้อง ผักก็มีผักกาดขาวค่ะ แซ่บบ่แซ่บก็กินเนาะพี่น้อง เฮ็ดเองแซ่บเอง ยำขนมจีนปลาทูค่ะ แครอทต้มนะพี่น้อง หวานจ้า ก็สิมีเสียงนกเสียงกาเสียงแมวรบกวนแหน่เด้อพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัย
ไปกี่หลัง
สองหลัง
นะ สอง ท่อ
ยำขนมจีนปลาทูแซ่บๆ
ต่อเติมท่อน้ำทิ้ง
ยังมีลูกค้าอยู่โต๊ะหนึ่ง แต่ว่าแนนก็อยากถ่ายวิดีโอ คันว่าสิบ่มาก็คิดฮอดพี่น้องทุกคนจ้ะ ไข่ต้มพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง ยกโป้แถมก้อยเลยจ้า ทำเองแซ่บเอง มาจ้าพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาว ทางเมืองนอก แซ่บๆนำกัน นี่ก็สิมี น้ำปลาร้า มีมะนาวพี่น้องก็มีน้ำตาล ชูรสพริกป่นค่ะ มะนาวก็สดค่ะน้ำมะนาวสดๆเลย สดคือคนนี่แหละพี่น้อง คนก็สดค่ะ <laughs> มาแซ่บด้วยกันพี่น้องเอ้ย ปลาทูก็บ่เค็มแห้งพี่น้องพอดี ยังบ่ว่างพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปซื้อขาตั้งกล้องอยู่ มีกะหล่ำปีหั่นฝอยนำพี่น้องแล้วก็มีถั่ว ใส่มะเขือเทศ รักสุขภาพเพื่อสุขภาพจ้า เขาจะกินเบิดบ่พี่น้องมาเด้อมาจ้ามากินนำกัน ยำขนมจีนแซ่บๆ ขออนุญาตใช้มือพี่น้อง ใส่ปลาทูตัวใหญ่ๆพี่น้อง มากินเป็นหมู่กันนะพี่น้องเออกินบ่เบิดหลายโพด กินนำกันเลยจ้าแซ่บๆเด้อค่ะ อืม
เติมเพชรได้ก่อนมาสิมาดู นิดเอง อาทิตย์หน้า
แซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลีเหรอ บ่ได้ตั๋วเลยพี่น้อง กินน้ำพี่น้องโคก ว้ายทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งแซ่บจ้า ไข่ต้มพี่น้อง ลูกค้าแนมเบิ่งเว้าอยู่ผู้เดียวพี่น้อง บ่ว่ากับปวง <laughs> ถึงบ้าก็บ้าเพราะรักเธอนะคะ <laughs> บ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะพี่น้อง ข้อยเปลี่ยนสีผมใหม่เด้พี่น้องงามบ่ อิ่มแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้เด้อมันหลายๆพี่น้องกินบ่เบิดไข่ต้ม 4-5 ลูก ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แนนสร้างคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้อง คิดฮอดพี่น้องทุกคู่ทุกคนเด้อจ้า ฝากบ้านหลังน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสักหลังแหน่จ้า สวัสดีจ้า